สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านและลูกๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับครูเดือนอีกแล้ว วันอังคารสีชมพูนะคะ เมื่อวานครูเดือนฝากให้ลูกๆเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพของ คุณหมอใช่ไหมคะ คุณหมอทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มีพยาบาลด้วยนะคะ พยาบาลคอยช่วยเหลือคุณหมอนะคะ แล้ววันนี้ครูเดือนจะให้ลูกๆรู้จักอาชีพตำรวจค่ะ คุณลุงตำรวจนะคะ ตำรวจมีหน้าที่จับโจรผู้ร้ายนะคะ มีตำรวจกู้ภัย ตำรวจดับเพลิง ตำรวจจราจรนะคะ วันนี้ครูเดือนจะมาสอนให้ลูกๆร้องเพลง เกี่ยวกับคุณลุงตำรวจนะคะ พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวครูเดือนจะร้องให้ฟังนะคะ ตำรวจอยู่ไหน ความปลอดภัยอยู่นั้น ตำรวจป้องกัน ปราบปรามโจรผู้ร้าย ตำรวจชายแดน ป้องกันพื้นแผ่นดินไทย ตำรวจกู้ภัย ตำรวจดับเพลิงและจราจร เดี๋ยวครูเดือนร้องให้อีกฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ตำรวจอยู่ไหน ความปลอดภัยอยู่นั้น ตำรวจป้องกัน ปราบปรามโจรผู้ร้าย ตำรวจชายแดน ป้องกันพื้นแผ่นดินไทย ตำรวจกู้ภัย ตำรวจดับเพลิงและจราจรฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยสอนลูกๆร้องเพลง คุณลุงตำรวจด้วยนะคะ วันนี้ครูเดือนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ